สวัสดีครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ ร้านข้าวขาหมูหน้าอำเภอแม่สายนี่นะครับ ใครแวะเวียนมาทำธุระที่หน้าอำเภอแม่สายนะครับ ก็จะเห็นร้านข้าวขาหมูและข้าวมันไก่ที่อยู่ตรงข้ามนะครับ หน้าอำเภอนี่แหละครับ เจ้านี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองดีนะครับ แต่ร้านก็จะขายอาหารหลายอย่างนะครับ ทั้งอาหารตามสั่งนะครับ ข้าวมันไก่ไก่ทอดนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ขายเกือบทุกอย่างนะครับที่ร้านนี้นะครับ อาหารข้าวผัดกะเพราเนื้อนะครับ ต่างๆก็มีนะครับ ข้าวขาหมูแม่ทองดีนะครับ ให้ปริมาณเยอะมากเลยนะครับ จานนี้ก็ 50 บาทนะครับ มาพร้อมกับไส้หมูนะครับ แล้วก็มีไข่มาด้วยครึ่งใบนะครับ ร้านนี่แหละครับ หน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ อาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกมากมายนะครับแฟนผมก็ได้สั่งเป็นข้าวไก่ทอดนะครับ ข้าวไก่ทอด ข้าวมันไก่ทอดนะครับ ส่วนข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่นะครับ บ่ายโมงก็จะหมดแล้วนะครับ หมดทุกทีนะครับ ไม่เกินบ่ายโมงนะครับ ส่วนข้าวขาหมูนี้ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับจานเบิ่มๆอย่างนี้นะครับ 50 บาทเท่านั้นนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับกระเทียมและก็พริกนะครับ ร้านนี้นะครับ บรรยากาศร้านแล้วเครื่องดื่มเราก็เสิร์ฟเองนะครับ เราก็มีถั่วงอกมีผักต่างๆ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบให้ด้วยนะครับ สำหรับข้าวขาหมูเจ้านี้นะครับ ผมลองชิมดูแล้ว รสชาติอร่อยนะครับ ไม่หวานเกินไป ไม่จืดเกินไปนะครับ เนื้อนุ่มกำลังดีนะครับ กินกับพริกน้ำส้มนะครับ แล้วก็คุ้มค่าในปริมาณนะครับ หากท่านใดมาแถวๆอำเภอแม่สายนะครับ ก็ลองแวะชิมดูนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองดีนะครับ อาหารตามสั่งขายอาหารหลากหลายอย่างนะครับ